ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับไปดูภาพเหตุการณ์เครื่องบินตรวจการและเรือหลวงคลองใหญ่ทัพเรือภาคที่สองสงขลาเปิดฉากไล่ล่าจับกุมเรือประมงเวียดนามสองลำที่รุกล้ำน่านน้ำเราเข้ามาคลาดปลิงทะเลไปดูฉากปฏิบัติการของจริงภาพจริงเสียงจริงทุกช็อตทุกตอนขณะไล่ล่าทั้งทางอากาศและทางน้ำกันครับ
Buông lái đi. Buông lái đi Cường ơi, buông lái đi, buông lái đi. Hai chiếc đằng sau nữa, trực thăng nó ra nữa. Chạy không khỏi đâu. Giờ. Nó bắn chỉ thiên bây giờ, cho bạn xếp ngắn đi.
สุดท้ายแล้วเรือประมงเวียดนามทั้งสองลำแม้ว่าจะเร่งเครื่องหนีตามหลังกันไปจนสุดๆแล้วนะครับเพื่อที่จะกลับเข้าน่านน้ำเวียดนามแต่ว่าก็ถูกทั้งเครื่องบินและเรือหลวงคลองใหญ่ไล่ติดตามจนต้องยอมต้องยอมเลยครับเพราะหนียังไงก็หนีไม่รอดจับได้ทั้งสองลำพร้อมไต่กงและก็ลูกเรือรวมสิบคนเห็นภาพการทำงานของทหารเรือทัพเรือภาคที่สองแล้วมันสะใจมันได้ใจจริงๆครับจัดชุดใหญ่ให้เลยทั้งเครื่องบินและทางเรือและก็คุมกลับเข้ามาเทียบท่าที่ท่าเทียบเรือฐานทัพเรือสงขลาทัพเรือภาคที่สองเพื่อสอบสวนและส่งดำเนินคดีตามกฎหมายโดยมีพลเรือตรีโชคชัยเรืองแจ่มเสนาธิการทัพเรือภาคที่สองและพลเรือตรีชัยนันท์ชูใหม่รองผอ.สอนชนภาคสองได้เดินทางมาควบคุมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ทหารเรือนะครับก็เหมือนทุกครั้งครับแม้ว่าเขาจะทำผิดและดูเหมือนว่าจะไม่หลับไม่จำกันเลยแต่ในทางปฏิบัติก็ต้องจับกุมและว่ากันไปตามกฎหมายจับแล้วก็ต้องดูแลลูกเรือให้ข้าวให้น้ำตามหลักปฏิบัติตามหลักมนุษยธรรมนะครับหลายคนเห็นภาพตอนนี้ตอนไล่ล่าตอนจับและภาพการจับที่ผ่านผ่านมาบอกน่าจะจมเรือทิ้งกลางทะเลไปเลยไม่กลัวอะไรเลยแบบนี้ได้ใจเอาใหญ่แล้วไม่เป็นไรครับเข้ามาเมื่อไหร่ทัพเรือภาคที่สองจัดชุดใหญ่ให้ตลอดแน่จริงเข้ามาเลยเชิญทีนี้มาดูเบื้องหน้าเบื้องหลังการจับกุมเรือประมงเวียดนามทั้งสองลำในครั้งนี้นะครับทางทัพเรือภาคที่สองได้รับข่าวจากการข่าวทหารเรือและศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ภาคสองหรือว่าศรชลภาคสองว่ามีกลุ่มเรือประมงต่างชาติเข้ามาทำการประมงผิดกฎหมายในน่านน้ำไทยทางพลเรือโทพิจิตรศรีรุ่งเรืองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองจึงได้สั่งการให้เครื่องบินตรวจการบินลาดตระเวนตรวจสอบและพบเรือทั้งสองลำแล้วก็ชี้เป้าให้เรือหลวงคลองใหญ่เข้าจับกุมไปฟังเสียงพลเรือตรีโชคใจเรืองแจ่มเสนาธิการทัพเรือภาคที่สองและพลเรือตรีชัยนันท์ชูใหม่รองผอ.ศรชล ภาคสองพูดถึงการจับกุมเรือทั้งสองลำกันครับ
จากการบูรณาการร่วม ของกรมข่าวทหารเรือ ทัพเรือภาคที่สอง และศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสอง นะครับได้รับการแจ้งเบาะแส ทางทะเลนะครับว่ามีเรือประมงต่างชาติเข้ามาลักลอบทำการประมง ผิดกฎหมาย ทาง ทัพเรือภาคที่สองโดย พลเรือโทพิจิตรศรีรุ่งเรืองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สอง ได้สั่งการให้เรือหลวงคลองใหญ่ และเครื่องบินตรวจการชี้เป้าแบบที่หนึ่ง เข้าทำการลาดตระเวนค้นหาและพิสูจน์ทราบ ใน เบาะแสดังกล่าว และในวันในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ศูนย์เก้าสามศูนย์ เรือหลวงคลองใหญ่ได้ทำการตรวจพบเป้า ที่แบริ่ง ศูนย์หกหก ระยะ เจ็ดสิบ ไมล์จากปากร่องน้ำสงขลาจึงได้เข้าทำการจับกุมครับ
จับจับกุมเรือประมงเวียดนามมาได้สองลำนะครับก่อนจะนำตัว เรือพร้อมกับลูกเรือเข้ามาเพื่อทำการ ตรวจสอบรายละเอียดแล้วก็ทำการสอบสวนในถึงเส้นทางตลอดจนเหตุการณ์ต่างๆที่ที่เขาลักลอบเข้ามาทำการประมงเพื่อจะได้นำไปสู่การ ขยายผลในเรื่องของการป้องกันไม่ให้มีเรือประมงต่างชาติเข้ามาลักลอบทำการประมงหาประโยชน์จาก ท้องทะเลอ่าวไทยอีกในในลำดับต่อไปครับ
ครับ อันนี้เป็นนโยบายของเอ่อผบทหารเรือไหมฮะ
ทั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารเรือครับว่าในการปฏิบัติการร่วมนะครับก็คือระหว่างทัพเรือภาคสองและศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสองนะครับในการประสานการปฏิบัติการปฏิบัติงานด้านการข่าวในการลาดตระเวนคุ้มครองและรักษาทรัพยากร ธรรมชาตินะครับทางทะเลของ ในน่านน้ำไทยครับ
เจอแบบนี้เป็นใครก็ต้องยอมครับทั้งเครื่องบินตรวจการทั้งเรือหลวงคลองใหญ่ไปพร้อมๆกันเลยดูภาพการทำงานของฐานเรือทัพเรือภาคที่สองสงขลาแล้วยกให้ทั้งใจไปเลยครับเห็นภาพแล้วมันอิ่มใจมันอุ่นใจมันได้ใจมันสะใจจริงๆพี่น้องเออ